วันนี้จะพามารู้จักศูนย์การเรียนรู้เพื่อการปฏิรูปที่ดินสาขาฉะเชิงเทราค่ะ ที่นี่เขามีดีค่ะ เพราะเขาทำหน้าที่พัฒนาเพิ่มขีดความสามารถของเกษตรกร เพื่อร่วมกันทำภาคเกษตรกรรมอย่างถูกวิธีภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เราไปรู้จักเลยดีค่ะ
ความสำเร็จผลของการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้เพื่อการปฏิรูปที่ดิน สาขาฉะเชิงเทราได้พัฒนากิจกรรมเกษตรต่างๆ จนสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านโรงเรือนผักกลางมุ้ง การปลูกผักกลางมุ้งแบบการเกษตรที่ดีและเหมาะสม การปลูกผักกลางมุ้งแบบไบโอเทคโนโลยี รวมถึงการดูแลปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสด และปุ๋ยอินทรีย์วัตถุ การจัดการน้ำแบบจุลภาค เพื่อให้เหมาะสมในทุกฤดูกาล แก้ปัญหาเรื่องน้ำไม่เพียงพอในแปลงเกษตร ไปจนถึงการดูแลคลุมดิน ป้องกันการระเหยของน้ำ ด้วยพืชผักสวนครัว องค์ความรู้เกษตรยั่งยืน ตามรอยจอมปราชญ์แห่งการพัฒนา ศาสตร์แห่งพระราชา ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช คือหนทางก้าวไปสู่ความมั่นคงของภาคเกษตรกรรมไทยทรงมุ่งเน้นให้การพัฒนามีความสมดุลและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวิถีชุมชน ภายใต้แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรดิน น้ำ ปัจจัยหลักของการทำเกษตรแผนใหม่ให้แก่เกษตรกรราษฎรของพระองค์ ดังนั้นเราจะไปรู้จักศูนย์การเรียนรู้เพื่อการปฏิรูปที่ดิน สาขาฉะเชิงเทราในเขตปฏิรูปที่ดินท้องที่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองนครเนื่องเขต อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราศูนย์แห่งนี้มีที่ดินประมาณ 15 ไร่ กับภารกิจพัฒนาเกษตรยั่งยืน แนวทางประชารัฐ ตามรอยศาสตร์พระราชา คือโจทย์สำคัญสู่การปฏิบัติ เพื่อแก้ไขปัญหาทรัพยากรดิน น้ำ ปัจจัยหลักของการทำเกษตรแผนใหม่ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงอย่างได้ผล
ศูนย์เราเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ทั้งปีเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะสอนในเรื่องของระบบ ถ้าเราจะมาทำเรื่องระบบเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์เนี่ยเราสามารถที่ทำไปได้เรื่อยๆเลยของเราทั้งปี แต่การปลูกพืชเนี่ยมันต้องดูสภาพอากาศ อย่างเช่นอากาศเย็นหรือหน้าฝนเราก็ไปปลูกพืชผักประเภทใบนะคะ การสร้างโรงเรือนกลางมุ้งเนี่ยมันจะมีผลดี เพราะว่าฝนเนี่ยมันจะไม่กระทบกับใบพืช มันจะไม่เป็นเชื้อราไม่เป็นโรคพืชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าแล้งเนี่ยเราก็มาปลูกกลางแจ้ง อันนี้เป็นการเรียนรู้ซึ่งเกษตรกรเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้
วันนี้จึงกล่าวได้ว่าศูนย์การเรียนรู้เพื่อการปฏิรูปที่ดิน สาขาฉะเชิงเทราได้พัฒนากิจกรรมเกษตรต่างๆ จนสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ ด้านโรงเรือนผักกลางมุ้ง การปลูกผักกลางมุ้ง แบบการเกษตรที่ดีและเหมาะสม จึงเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในการขับเคลื่อน บริษัทประชารัฐรักสามัคคีฉะเชิงเทราวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับหมู่บ้านชุมชน ในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราพัฒนาเป็นสินค้าเกษตรปลอดภัยคุณภาพสูงเบอร์ 8 แนวทางประชารัฐ ตามรอยศาสตร์พระราชา
งบประมาณ ตำบลละ5 ล้านนะครับที่ สนับสนุนให้ตำบลบางพระนะครับ จังหวัดมองเห็นว่าประชาชนเข้มแข็งนะครับ แล้วมีความมุ่งมั่นที่จะทำ โครงการให้สำเร็จนะครับ ถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรค พอสมควรนะครับ ได้ร่วมมือร่วมใจกันผลิตพืชผักผลไม้นะครับ ที่มีความปลอดภัยสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผักกลางมุ้ง นะครับ แล้วก็สนใจเรื่องเมลอนนะครับ
ตอนนี้เมลอนกลุ่มเกษตรกรทำขึ้นมาอีกหนึ่งหลังแล้วนะฮะผลผลิตก็ตอนนี้ในพื้นที่นี้ก็จะวางแผนการผลิต การตลาด เพื่อไปสอดรับกับของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีฉะเชิงเทราด้วย โดยจะมีผลผลิตออกต่อเนื่องนะครับ
และเพื่อเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง เกษตรยั่งยืน แนวทางประชารัฐ ตามรอยศาสตร์พระราชาของจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีหลักการสำคัญ โดยยึดหลักความต้องการจากฐานรากคือพลังประชาชน โดยทางจังหวัดฉะเชิงเทรามีหน้าที่ให้การสนับสนุนแนวทางประชารัฐ ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้ประโยชน์สุขกลับสู่คนในชุมชน
จริงๆ แล้วเมลอนเนี่ยมีหลายหลายสายพันธุ์มากเลย แต่ของตำบลบางพระเราเองเนี่ยเราเอามาทำเป็นของเราพันธุ์ใหม่เขาเรียกว่าสายพันธุ์ทองบางพระฮะ มันเป็นสีเหลืองสวย เราปลูก 75 วัน อีกประมาณสัก 7 วันเนี่ยจะครบแล้วจะครบเวลามัน ที่เราขายตอนนี้โลละ 100 บาท ที่เราปลูกเนื้อที่ทั้งหมดแล้วเนี่ยเนื้อที่ประมาณไร่ครึ่ง ต้องบอกว่าถ้าเราคำนวณตามตัวเลขที่เราจับมาทั้งหมดแล้วเนี่ย 960,000 บาทครับ จริง ๆ แล้วถามว่าทุกอย่างที่เราทำตอนนี้พอเพียงไหม คือเราใช้น้ำอย่างประหยัด เรามีบ่อน้ำที่เราทำเนี่ยเราจะใช้น้ำหยด ทุกอย่างเนี่ยเราทำตามแนวพระราชดำริทั้งหมดเลยนะฮะ
จากตัวอย่างความสำเร็จของการบูรณาการพัฒนาเกษตรยั่งยืน แนวทางประชารัฐ ตามรอยศาสตร์พระราชาของจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีการเชื่อมโยงกับศูนย์การเรียนรู้เพื่อการปฏิรูปที่ดิน สาขาฉะเชิงเทราต่อยอดขยายผลด้วยกองทุนหมู่บ้านตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีบริษัทประชารัฐรักสามัคคีฉะเชิงเทราวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ร่วมพัฒนาการผลิต เพิ่มคุณภาพสินค้า ตลอดจนการตลาด และพัฒนาสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้คือความสำเร็จปลายทางพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืน แนวทางประชารัฐ ตามรอยศาสตร์พระราชาอย่างสมบูรณ์
และวันนี้นะคะได้พิสูจน์แล้วว่าการก้าวไปสู่ความสำเร็จของหมู่บ้านชุมชนในจังหวัดฉะเชิงเทราต้องมาจากการร่วมมือของทุกภาคส่วนบนพื้นฐานการน้อมนำแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสริมสร้างสอดคล้องกับแนวทางประชารัฐนั่นคือความยั่งยืนที่ขยายผลไปสู่ชุมชนอย่างทั่วถึง